เห็นไหมตรงนี้นี่คือ เห็นนะฮะ มันแยกไอ้นี่เขาเอาเชือกมากั้นตรงนี้เป็นร่องลึกลงไป แผ่นดินแยก คนโบราณบอกอย่าทำหินแตกอย่าแยกแผ่นดินตอนนี้เป็นยังไงล่ะ หินก็แตกแผ่นดินก็แยกเพราะคนเสื่อมใช่ไหมจิตมันเสื่อม ทำให้ประเทศเกิดการแตกแยกร้าวฉานใช่ไหม ทำให้สถาบันเบื้องสูงที่เป็นศูนย์รวมของคนทั้งประเทศ เสื่อม เมื่อเสื่อมทุกอย่างก็จะยุบจะแยกจะแตกจะสลายไปมันเป็นเรื่องปกติ ถึงแม้เราไม่ได้ทำแต่พวกเราในบ้านเราทำเราก็ซวยไปด้วย ปลาเน่าตัวเดียวในข้องเดียวกันมันก็เหม็นทั้งข้องเลย เราจะบอกว่าเราไม่เกี่ยวข้องได้ไหม ไม่ได้ถ้าเราอยู่ในข้องต้องเกี่ยวข้องเดียวกัน นะภาษาเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย น่ากลัวไหมเนี่ยแผ่นดินแยก ของเราน้องๆต่างประเทศไปดูแถวด้ามขวานของเราบ้างแผ่นดินยุบที่กระบี่ เนี่ยเป็นหลุมเนี่ยเห็นไหมฮะแผ่นดินยุบ แผ่นดินยุบที่จังหวัดตรัง อำเภอนายงจังหวัดตรังไอ้นี่ยุบแล้วมีน้ำอยู่ข้างล่างด้วย เหมือนบ่อน้ำเลย อันนี้แสดงว่าเป็นรางไหม เป็นรางนะ ยังมีอีกหลายที่ในประเทศไทยแม้กระทั่งที่ราบสูงโคราชยังมีหลุมยุบเลย เมื่อ เราประเทศไทยเราทันสมัยหมดนะที่ราบสูงน้ำไม่ท่วมอาจารย์บอกน้ำท่วมโคราชแถวฐานย่าโมจะมีน้ำท่วมถึงฐานย่าโมแล้วมีจระเข้ด้วยคนบอกว่าอาจารย์เพี้ยนพูดโง่ๆนครราชสีมาเป็นที่ราบสูงถ้าน้ำท่วมโคราชที่ราบสูงกรุงเทพจมชิบหายแน่ว่างั้นนะ กูเลยท่วมให้มันดูก่อนเลยกรุงเทพไม่เป็นไรเลยใช่ไหม เห็นไหมไอ้พวกเนี้ย พวกที่อิงประวัติศาสตร์ พวกละครน้ำเน่าอ่ะ ต้องดูก่อนว่าประวัติศาสตร์มีไหมถ้าไม่มีกูไม่เชื่อแล้วว่ามันจะเกิดจริงถามว่าทำไมก็อดีตมันไม่เห็นมีประวัติ ประวัติศาสตร์ย่อมมีหน้าแรก ถ้ามันไม่มีหน้าแรกก็ครั้งนี้มันเกิดเป็นหน้าแรกให้มึงอ่ะมึงโอเคไหมล่ะ ใช่ไหม นี่ไอ้พวกเนี้ยถึงบอกสมองวัว สมองวัว วัวไม่มีวิสัยทัศน์ถูกไหม มันคิดของมันแค่ข้างหน้ากินหญ้าทำงานทำหน้าที่ตัวเองไปวันๆมืดก็นอนอิ่มก็นอนหิวก็กิน เจ้าของให้ลากเกวียนก็ลากไปทางไหนก็บอกมาฉันจะไปเสร็จภารกิจเมื่อไหร่ฉันก็นอน นี่เขาเรียกสมองวัว น่ารักน่าเอ็นดูนะแต่นี่เป็นคนนะไม่ใช่วัว เป็นคนแต่เอาสมองวัวมาใส่น่าอาย <laughs> ใช่ไหมเราแปลให้เดี๋ยวพวกมันไม่เจ็บ <laughs> นี่ แผ่นดินยุบหลุมยักษ์เมืองซานอันโตนิโอกัวเตมาลาซิตี้ ลึกไหม ลึกเป็นเมตร ถ้าคุณได้เห็นภาพคมๆชัดๆเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าแผ่นดินของประเทศนี้และทุกประเทศที่อยู่บนทวีปนี้ มันตั้งอยู่บนแผ่นหินปูน หินปูนนี่สูตรทางเคมีขี้แมวคือแคลเซียมคาร์บอเนต แล้วเวลาเราใช้สารเคมีเราทำอะไรต่ออะไรบนพื้นผิวโลก สารเคมีพวกนั้นก็ลงไปไหน ก็ลงไปบนพื้น พื้นมันก็เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตมันเป็นไงมันก็เกิดอะไรกันขึ้น กัดเซาะ ก็กลายเป็นรูกลายเป็นโพรงอยู่ในชั้นใต้ดิน เพราะมันก็ซึมลงไปเรื่อยๆและพอมันเป็นรูมันเป็นโพรงถ้าข้างบนมันหนักเกิดอะไรขึ้น มันก็โค่นพลั่วเดียวหลุดลงไปเลย คุณรู้ไหมครับ ในทวีปอเมริกากลางอเมริกาใต้ แผ่นดินส่วนใหญ่อยู่บนพื้น ของหินปูนนี้ทั้งนั้น เกินกว่าครึ่งหนึ่งของทวีปอเมริกา รวมทั้งอเมริกาเหนือด้วยนะ กว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่ของทวีปอเมริกา กว่าครึ่งแปลว่าเกินครึ่งนะครับ เป็น นะเขาเรียกอะไรแคลเซียมคาร์บอเนตหินปูนทั้งสิ้น ถ้าใครไม่รู้ว่าหินปูนหน้าตาไงไปเที่ยวเขาพิงกัน ในทะเลภาคใต้แถวพังงาบ้านผม มีเขาพิงกันและอย่าเวลาไปอย่าลืมพาพวกเราไปพิงกันด้วยนะ จะเห็นเขาหินปูน เขาพวกนั้นแหละ ที่พวกโรงงานปูนมันชอบนัก สระบุรีอย่างเงี้ยถูกไหม เนี่ย เพราะไอ้พวกเนี้ยหินปูนมันเกิดจากการตกตะกอนของดิน แล้วแข็งตัวเป็นหินใช้เวลาเป็นล้านปี ถูกไม่ถูก มันเป็นสิ่งที่พระบิดาไม่ได้สร้างขึ้นมาแต่แรก มันเป็นตะกอนหรือเป็นขยะจากทะเล เพราะฉะนั้นเวลาชำระโลก มันก็ต้องไปด้วย เพราะไม่ใช่สิ่งที่พ่อสร้างไว้ มันเป็นตะกอนที่มันตกตะกอนขึ้นมามันเกาะทั้งหลายในแผนที่จึงหายเกือบเกลี้ยง เพราะเกาะทั้งหลายก็เกิดจากการตกตะกอนของหินปูนนั่นเอง สุราษฎร์ก็มีสมุย ซิมิลันสุรินทร์ที่ปะการังแย่ๆใครอยากจะไปเที่ยวก็รีบไปซะนะไปถ่ายรูปแล้วดูไว้ถ่ายไว้บ๊ายบายเป็นที่ระลึก เดี๋ยวอีกหน่อยจะไม่มีที่ให้ไป มันจะจมหมด เพราะอยู่ในแนวรอยร้าวของเปลือกโลกแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดโครมเดียวก็เกลี้ยงแล้ว เป็นสิ่งที่ นักวิชาการบางพวกเขาก็เชื่อแต่บางพวกเขาก็ไม่เชื่อบางพวกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง บางพวกก็เฉยๆ กูไม่กล้าลงทุนถ้ากูเชื่อเดี๋ยวมันไม่เกิดกูเสียฟอร์ม นี่ไม่มีฟอร์ม เนาะ ไม่มีเลยไม่ต้องกลัวเสียฟอร์ม กล่าวไปตามที่พระบิดาให้กล่าว นี่มันเกิดเมื่อวันที่30เดือน5ปี10นะครับ กลางปีที่แล้ว มันเกิดยุบโครมลงไปเลย มีผู้เสียชีวิตหลายสิบคน บริเวณแค่นี้แล้วก็มีบ้านเรือนอาคารตึกประมาณ12หลังที่ ถูกดูดลงไปอยู่ข้างล่าง เมื่อเกิดเหตุร้ายนี้ ถ้าเป็นบ้านคุณเป็นไง ถ้าเป็นบ้านเราเป็นไงจ๊ะ ดูเขาไว้นะ ตะกี้แผนที่นั้นจำได้ไหมประเทศไทยเรายังดูเหมือนสงบเงียบมีแต่เสียงกระซิบแผ่วๆไกลๆมาจากเวียดนามหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองใช่ไหม ยังอยู่ไกลเรา ยังมีลมหายใจอยู่ ดูเขาไปก่อน ดูเขาไว้มันจะใกล้เรามาเรื่อยๆเราก็จะพยายามเอาแบบนี้มาให้ดูเรื่อยๆถึงแม้สอนธรรมะไปด้วยก็ตาม มาตรงนี้ไม่ผิดหวังนะครับ อันนี้คนละมุมที่ถ่าย ภาพเดียวกันใช่ไหม คนละมุมให้เห็น นี่ใช้เฮลิคอปเตอร์ถ่ายแล้วถึงเห็นแบบนี้ ไปยืนปากหลุมถ่ายนี่ไม่เห็นนะ ครัวหัวทิ่ม ผู้ถือรหัสสัญญาณการชำระโลก พวกที่5คือผู้ถือรหัสจากช่างเทคนิค เป็นผู้อาสาผู้สื่อข่าวส่งสาร เป็นผู้นำสาร นำสื่อแล้วก็ นำส่งพวกนี้ก็คือ King of อะไรครับ King of the Karma ก็คือกรรมนะกรรมะกรรมะ คามาภาษาฝรั่งคามาคามาก็แปลว่ากรรม เจ้ากรรมนายเวร พวกนี้ เขาแสดงตัวตนในทางกายภาพให้เราเห็นไม่ได้ว่าเขาจะสื่อแบบนกแบบปูแบบปลา แต่เขาใช้วิธีสร้างมายาให้เราเห็น โอเคไหมเขาจะสร้างมายาให้เราเห็น ดินถล่มน้ำท่วมหนักที่บราซิล เขาบันดาลให้ฝนตกซ้ำๆที่เดิมซึ่งเป็นภูเขาดินภูเขาหินทรายคุณเห็นไหมแดงๆเนี่ยนะครับที่บราซิลใช่ไหมครับตกซ้ำอยู่บนยอดเขานั้นนานๆเข้าไปไงครับ มันก็พังสิครับ เพราะว่าดินมันร่วนเนี่ยเวลาเจอน้ำเข้าถูกต้องไหม แล้วต้นไม้ต้นไร่โดนโค่นทิ้งหมดคุณเห็นไหมมีแต่ต้นเตี้ยๆต้นเล็กๆแล้วรากแขนงรากฝอยมันเยอะพอจะยึดดินไว้ไหม ไม่พอแล้วคุณสังเกตที่หมู่บ้านมันอยู่ในหุบเขาเนี่ย แล้วพอมันลงมาแล้วเป็นไงเนี่ยที่แดงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณดูเนี่ยอยู่ในหุบเขาเนี่ยลงมาเนี่ย ก็มีคนตายสิครับ กี่ศพอย่าไปสนใจ แต่นี่คือสัญญาณเตือนถูกต้องไหม ว่าถ้าคุณปลูกบ้านอยู่ในที่ที่แบบนี้คุณระวังให้ดี แม่อย่างเนี้ยไม่ต้องถามว่าจะไปซื้อบ้านอยู่ที่ไหนครับย้ายที่โดยไว อย่ามัวแต่ถามรีบย้ายเลย แน่ๆเลยครับ ประเทศไทย